วันนี้นะคะเรามีภารกิจก็คือจะไปทำทรงผมใหม่ เราไม่ลาค่ะ ตื่นเต้นไม่เคยทำผมสีนี้ หน้าเหมือนจู อ่อน จริงๆเสื้อตัวเนี้ยเคยใส่ไปแล้วแบบที่ไม่ได้ใส่ sport bra ข้างในนะคะ แต่วันนี้อยากให้ลุคมันดูแบบไม่โปมาก ก็เลยเอา sport bra เข้ามาใส่นะคะ แล้วก็เลือกเป็นกระโปรงยาวที่เป็นกระโปรงยีนนะคะ แล้วก็ใส่เข็มขัดเพื่อให้ลุคมันดูแบบวินเทจ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเจนในช่อง lalada J นะคะ วันนี้นะคะเรามีภารกิจก็คือจะไปทำทรงผมใหม่ เพราะว่าไม่ได้ทำมานานกว่า 3 เดือนนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเจนจะเป็นคนที่เปลี่ยนทรงผมอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าเป็นคนที่ขี้เบื่อ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือรู้สึกว่าการเปลี่ยนสีผมมันจะทำให้เราแบบเหมือนแบบ refresh ตัวเองทำให้มันเดินทำให้มันเก๋ขึ้นอะไรอย่างนี้ ซึ่งวันนี้ก็ไปตัดกับพี่นุชนะคะ ซึ่งเป็นคนที่ดูแลผมเจนมาตั้งหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าชอบทุกครั้งที่ได้เปลี่ยนลุคกับพี่นุชนะคะ เขาเนี่ยจะเสกสรรตัดแต่งให้เจนเนี่ยแบบสวยสะพรึงทำสร้อยเยอะปะนั่นแหละวันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นลุคที่ได้ inspiration มาจากพศชาวเกาหลี รู้สึกว่ามันมา รู้สึกว่ามันได้ แล้วผมเจนตอนนี้เนี่ยคือมันไม่ค่อยเป็นทรงแล้วทุกคน มันจะยาวไม่ยาวมันจะสั้นไม่สั้น ตัดมาก่อนหน้านี้แบบตั้งแต่ช่วงต้นปีอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วก็ไว้ยาวมาตลอดนะคะ ซึ่งก็ยังไม่ได้ตัดเพิ่ม มีแค่เปลี่ยนสีผมนะคะ แต่แค่รู้สึกว่าไอเราเนี่ยความอดทนเนี่ยมันค่อนข้างจะต่ำนะคะ ก็คืออยากจะไว้ผมยาวสักครั้งหนึ่งในชีวิต แต่ก็รู้สึกว่าแบบ ทรงตอนเนี้ยมันจะเอายังไง ให้ดู before ก่อนนะคะ จะเอายังไงหลอมแหลมหลอมแหลมนะคะ ไม่เป็นทรง ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าแบบฝีไม้ลายมือของพี่นุชเนี่ยมันจะเลิศขนาดไหนทำไมเจนยูถึงติดใจอะไรกับพี่เขา เฮ้ยมันเล่นใหญ่เกินไปปะ เอาเป็นว่าไปดูกันค่ะ เราจะ vlog เราจะวอกแวก เราจะวุกวิกให้ดูกันค่ะ Let's go.
ถึงแล้วนะคะ นี่เลยโฉมหน้าของพี่นุชผู้ที่เสกสรรผมเจนมาตลอดหลายปีนะคะ วันนี้ก็จะมาให้พี่นุชเปลี่ยนลุคอีกแล้วตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้น <laughs> อยากทำกันทั้งคู่ จ้าดา สวยงาม ตื่นเต้นไม่เคยทำโทนนี้มาก่อน ตื่นเต้นจุงเบยถึงขั้นตอนในการฟอกสีผมนิดหน่อย เพราะว่าเราไปทำน้ำตาลมานะทุกคน รอจ้า คือตอนนี้ทำการแบบว่าฟอกสีที่โคนผมนะคะ เพราะว่าผมดำเจนมันขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ ประมาณเนี้ย พี่เขาก็เลยฟอกตรงนี้ให้เพื่อที่ปลายกับโคนมันจะได้แบบเป็นหนึ่งเดียวกัน something like that รอเวลาค่ะ ประมาณ 15 นาที แล้วค่อยล้าง แล้วค่อยมาดูใหม่ว่าจะตัดตรงไหนอะไรยังไงต่อ <laughs> ตื่นเต้นไม่เคยทำผมสีนี้ นี่นะคะทุกคน มันก็จะเปียกๆแบบนี้นะคะ ความตั้งใจก็คือให้มันไม่เท่ากัน ข้างหลังเนี่ยก็จะดูเลย ไม่ได้ให้เอาความยาวออกนะคะ คือตัดทรงนี่แทบจะไม่ได้ตัดอะไรมาก แต่ว่าหลักๆคือเปลี่ยนสีผม ออกแดดมันน่าจะแบบจึ้งกว่านี้เลยนะคะ แต่นี่ก็เปลี่ยนมาก ทำให้หน้าดูขาวมาก ทุกคนคะ ได้เวลาที่เราจะต้องลากันไปแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา1 ทุ่มกว่าๆ แล้วเจนก็หิวข้าวมากนะคะ เพราะว่าวันนี้เราไปทำผมกันมาทั้งวัน ก็เลยมา hang out กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็จะขอตัวไปพักผ่อน หวังว่าทุกคนจะชอบลุคที่เจนเปลี่ยนมานะคะ แต่ถ้าทุกคนไม่ชอบไม่เป็นไรค่ะ เจนชอบนะ อย่าลืมกด subscribe
กดไลค์
กดแชร์ กดอะไรอีก
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย